ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด งานเลี้ยง ตอนที่สี่ ทั้งหกคนจากสำนักศึกษาเฟิงหัวราวกับถูกสาปแช่ง ทั้งงานเลี้ยง ศิษย์จากสำนักศึกษาอื่นๆพากันชี้นิ้วและกระซิบกระซาบกันเกี่ยวกับพวกเขา สำนักศึกษาเฟิงหัวตอนนี้เป็นประเด็นร้อนในปีนี้อยู่แล้ว ยิ่งเล่ยเฉินมาปฏิบัติกับพวกเขาเป็นพิเศษเช่นนี้ ก็ยิ่งเป็นการหาเรื่องให้กับพวกเขา พูดกันตามตรง ทั้งหกคนต่างมีหน้าตาที่โดดเด่นสะดุดตา แต่ผู้เยาว์คนอื่นๆที่อยู่ที่นั่น กลับไม่สามารถชอบพวกเขาได้เลย อย่างไรซะ ทุกคนก็มาที่นี่เพื่อที่จะแข่งขัน และโดดเด่นเหนือคนอื่นในศึกประลองวิญญาณ แต่ก่อนที่การประลองจะเริ่มขึ้น คนจากสำนักศึกษาเฟิงหัว กลับเป็นที่ชื่นชอบขององค์รัชทายาทเล่ยเฉิน แล้วคิดว่าพวกเขาจะชอบใจได้ยังไงกัน เหมียว เจ้าแมวดำที่กำลังนอนอยู่บนตักของอูเสวีย หูของมันฟังถ้อยคำเยาะเย้ยถากถางของคนพวกนั้น พลางแกว่งหางไปมาช้าๆ เฮ้ย เจ้าเด็กเหลือขอพวกนี้ว่างกันมากนักหรือไง ก็แค่ศึกประลองวิญญาณ ทำอย่างกับองค์รัชทายาทกำลังคัดเลือกพระสนมแน่ ทุกคนทำตัวเหมือนเป็นพวกผู้หญิงขี้อิจฉาอย่างนั้นเลย เล่ยเฉินแค่พูดกับอูเสวียมากขึ้นอีกประโยคเดียวเอง คนพวกนี้ก็แทบจะกินหัวอูเสวียกันแล้ว อูเสวียก็ลูบขนอันนุ่มนิ่มของเจ้าแมวดำตัวน้อยอย่างเบามือ ปิดกั้นตัวเองจากคำพูดรอบๆตัวนาง ไม่ได้สนใจจะเสียเวลาไปกับเด็กพวกนี้ เพราะเหตุผลเดียวที่นางมาที่นี่ก็คือ ใช้โอกาสที่งานเลี้ยงนี้สืบหาข้อมูลองค์รัชทายาทให้มากขึ้น เพื่อให้พวกเขาลงมือได้ง่ายขึ้นหลังจากจบศึกประลองวิญญาณ และอาจจะเป็นเพราะในงานเลี้ยงนี้ มีเสียงดังเอะอะโวยวายมากเกินไป อูเสวียจึงอุ้มแมวดำตัวน้อยและลุกขึ้นยืนในทันที เล่ยเฉินที่กำลังคุยเบาๆอยู่กับศิษย์คนอื่นก็สังเกตเห็นเข้า จึงถามขึ้นมาด้วยรอยยิ้มว่า น้องชายจิน มีอะไรงั้นหรือ อูเสวียก็มองเล่ยเฉินที่ยิ้มให้และพูดขึ้นอย่างเฉยเมยว่า อุดอู้เกิน จากนั้นนางก็เดินออกไปนอกงานเลี้ยงทันที เชียวชูกับคนอื่นๆก็สบตากันด้วยรู้ว่า อูเสวียตั้งใจจะทำอะไร และคุยกันต่ออย่างสนุกสนาน เพื่อแสดงความเอื้อเฟื้อใจดีแก่ผู้เข้าแข่งขัน องค์รัชทายาทได้อนุญาตให้พวกผู้เยาว์ที่มางานเลี้ยง เดินไปมาในวังขององค์รัชทายาทได้อย่างอิสระ ด้วยวิธีนี้ เขาจะแสดงความเป็นกันเองออกมาได้ และพวกลูกศิษย์ก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่หรูหราของวังรัชทายาทได้อีกด้วย เล่ยเฉินก็มองตามหลังของอูเสวียด้วยแววตายิ้มยิ้ม คนที่มีนิสัยหยิ่งทะนงจะไม่ชอบให้คนไปประจบประแจงมากเกินไป แม้ว่าเขาอยากจะชนะใจอูเสวีย แต่เขาก็จะไม่ลุกตามเกินไป เพื่อทำให้อีกฝ่ายรับใช้เขาอย่างเต็มที่ เขาก็ย่อมมีวิธีของเขา เล่ยเฉินลอบมองไปยังแถวผู้เยาว์ที่นั่งอยู่ด้านหลังของเขา พวกนั้นคือศิษย์ของสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกร และแทบจะทันทีที่อูเสือลุกขึ้นออกจากงานเลี้ยง ศิษย์ของผู้พิชิตมังกรก็ออกไปด้วยเช่นกัน พวกเขาลุกจากที่นั่งตามไปอย่างระมัดระวัง เสด็จพี่ ทำไมถึงต้องทำดีกับเจ้าเด็กนั่นด้วย เขาดูผอมบางออกอย่างนั้น ดูไม่น่าจะมีความสามารถอะไรเลยนะพะยะค่ะ เล่ยหยวนที่กำลังสวาปามอยู่ข้างๆเล่ยเฉิน มองดูอูเสือที่เดินออกไปและพูดงึมงำด้วยอาหารที่เต็มปาก เล่ยเฉินก็ยิ้มและตอบว่า หายากนะที่จะเห็นตัวแทนจากสำนักศึกษาเฟิงหัว ที่มาเข้าร่วมศึกประลองวิญญาณด้วยอายุที่น้อยขนาดนี้ แล้วเขาก็เป็นผู้แข่งขันที่อายุน้อยที่สุดในปีนี้ด้วย เพราะงั้นก็เป็นธรรมดาที่เราจะต้องดูแลเขานิดนึง ทำไมน้องรองถึงพูดเช่นนี้ล่ะ น้ำเสียงของเล่ยเฉินอ่อนโยนเป็นอย่างมาก แต่ความหมายในคำพูดของเขาได้ทำให้เรื่องกระจ่างขึ้น ถึงแม้เขาจะแสดงความสนใจอูเสือเป็นพิเศษ แต่ก็เป็นเพราะอายุของเขานั่นเอง ด้วยวิธีนี้ก็จะไม่ทำให้คนสงสัยว่าเขามีแรงจูงใจอื่นซ่อนอยู่ แต่กลับจะทำให้รู้สึกว่าองค์รัชทายาทแห่งแคว้นหยานเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นๆอย่างที่ลือกัน ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด งานเลี้ยง ตอนที่ห้า ไม่มีศิษย์จากสำนักศึกษาอื่นๆกล้าพูดไม่ดีกับเล่ยเฉินเลยสักคน อูเสือที่ได้รับความสนใจจากเล่ยเฉินเป็นพิเศษ จึงตกเป็นเป้าหมายความอิจฉาจากผู้คนมากมาย ฮึ ถ้ายังเด็กเกินไปก็ไม่ควรเข้ามาร่วมศึกประลองวิญญาณสิ เราไม่ใช่ที่รับเลี้ยงเด็กนะเสด็จพี่ เล่ยหยวนก็พูดพร้อมกับเบนสายตาออกไป จากนั้นเขาก็สยะยิ้มและขอตัวออกจากงานเลี้ยงไปทันที อีกอย่างก่อนหน้านี้เขาก็เห็นศิษย์จากสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรเดินตามอูเสือออกจากงานเลี้ยงไป จึงรู้ได้แน่ๆว่าจะต้องมีอะไรดีๆให้ดู และเขาจะพลาดได้ยังไงกันล่ะ เล่ยเฉินก็มองดูเล่ยหยวนจากไป ใบหน้าของเขายังประดับไว้ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน แต่ดวงตาของเขามีแววแห่งชัยชนะเจืออยู่ คนฉลาดมีไหวพริบ ไม่จำเป็นต้องลงมือทำเรื่องสกปรกเองหรอก เขาใช้คนรอบๆตัวให้บรรลุจุดประสงค์ที่ต้องการต่างหาก วังของเล่ยเฉิน สมกับเป็นวังขององค์รัชทายาทแห่งแคว้นที่ใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ข้างหน้าจนถึงข้างหลัง ถูกแยกออกเป็นสี่ปีก แต่ละปีกก็จะมีสวนเป็นของตัวเอง ผิวน้ำในสระเกิดระลอกคลื่นเล็กๆภายใต้แสงจันทร์ ก้อนหินตามธรรมชาติที่อยู่ในสวน ประกอบกับหญ้าสีเขียวมรกต โคมไฟส่องสว่างเรียงแถวกัน รวมกับแสงจันทร์นวลๆ สวยงามราวกับภาพวาด ทุกๆมุมยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความหรูหราฟุ่มเฟือยของวังองค์รัชทายาท ในตอนนั้นผู้เยาว์ส่วนใหญ่ที่มาที่วังขององค์รัชทายาทยังคงอยู่ในงานเลี้ยง แทนที่จะชื่นชมความงามของวัง พวกเขากลับพยายามที่จะทำให้เล่ยเฉินชื่นชมพวกเขา ถึงอย่างไรด้วยชื่อเสียงของแคว้นที่ใหญ่ที่สุดและเจริญรุ่งเรืองที่สุด ถ้าพวกเขาทำให้เล่ยเฉินสนใจได้ พวกเขาก็จะมีฐานะที่มั่นคงในแคว้นหยาน เพราะเมื่อเล่ยเฉินได้ขึ้นครองราชย์ โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะถีบตัวเองขึ้นไปสู่สถานะที่ดีมาอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้ว แน่นอนว่าย่อมไม่มีใครจะปล่อยโอกาสนั้นหลุดมือไปได้ เวลานี้มีเพียงอูเสือคนเดียวในสวนด้านนี้ของวังรัชทายาท ทหารยามก็เดินตรวจตราผ่านมาเป็นครั้งคราว และเมื่อพวกเขาเห็นเครื่องแบบของอูเสือก็แน่ใจว่านางเป็นแขกในงานเลี้ยง พวกเขาจึงไม่ได้เข้าไปห้ามปราม ส่วนในยามค่ำคืนเงียบสงัด เทียบกับความเอะอะอึกทึกในงานเลี้ยงแล้ว อูเสือรู้สึกสบายใจในที่แห่งนี้มากกว่า จากนั้นนางก็วางแมวดำลงที่พื้น และกระซิบว่าไปสำรวจสิ เจ้าแมวดำตัวน้อยก็มองอูเสือครั้งหนึ่งแล้ววิ่งออกไปทันที ร่างสีดำเล็กๆของมันกลืนไปกับความมืดอย่างรวดเร็ว เนื่องจากขนาดตัวที่เล็กมากด้วย คนส่วนใหญ่จึงไม่สังเกตเห็นตัวมัน ถ้าเล่ยเฉินมีแผนที่จริงๆ ก็หมายความว่าเขาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับหนึ่งในสิบสองวิหาร อูเสือก็ยังไม่คิดจะปะทะกับสิบสองวิหารในตอนนี้ นางจึงอยากแน่ใจซะก่อนว่าไม่มีคนของสิบสองวิหารอยู่ในวังขององค์รัชทายาท เจ้าแมวดำตัวน้อยวิ่งจากไปได้ไม่นาน อูเสือก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง ฮะ ข้าว่าสำนักศึกษาเฟิงหัวเนี่ยตกต่ำจนย่ำแย่แล้วจริงๆ ถึงขั้นส่งเด็กน้อยแบบนี้มาเข้าร่วมศึกประลองวิญญาณ ถ้าแขนขาผอมๆพวกนั้นหักระหว่างการประลองคงไม่ดีแน่ๆ เสียงเหน็บแนมเสียงหนึ่งดังขึ้นมา ทำลายความเงียบสงบในสวน พร้อมกับมีผู้เยาว์หลายคนในชุดเครื่องแบบของสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรก้าวเข้ามาด้วย อูเสือก็หันไปมองผู้เยาว์ตัวสูงพวกนั้น ดวงตาของนางยังคงเย็นชาและใสกระจ่างราวกับน้ำ เจ้าหนู เลียแข้งเลียขาองค์รัชทายาทเพลินเลยใช่ไหม หนึ่งในศิษย์ของสำนักผู้พิชิตมังกร พูดขึ้นมาพร้อมกับมองอูเสืออย่างดูถูก สีหน้าบ่งบอกความเป็นศัตรูอย่างชัดเจน ความสัมพันธ์ของเล่ยเฉินกับสามสุดยอดสำนักศึกษานั้นไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่ว่าเขาแค่ใกล้ชิดกับสำนักศึกษาธงศึกมากกว่าเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งก็เข้าใจได้ว่าเป็นเพราะเล่ยเฉินเคยเรียนอยู่ที่นั่นมาก่อน แต่ครั้งนี้นั้นมันแตกต่างกันออกไป เพราะเล่ยเฉินเริ่มเป็นฝ่ายเข้าหาสำนักศึกษาเฟิงหัวก่อน ซึ่งสิ่งนี้ได้ทำให้คนที่มาจากสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรที่เป็นหนึ่งในสามสุดยอดสำนักเช่นกัน เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก ก็แง่แหละ สำนักศึกษาเฟิงหัวตกต่ำลงแล้วนี่ ถึงต้องหันไปใช้วิธีชั่วๆไร้ยางอายแบบนี้ไง หน้าด้านจริงๆ ผู้เยาว์อีกคนก็ถากถางเสียงดัง สายตาของเขากวาดมองไปยังอูเสือตั้งแต่หัวจรดเท้า